สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องก็ประเดประดังเข้ามานะครับท่านผู้ชมทั้งยอดของโควิดวันนี้นั้นก็นิวไฮไม่หยุดยั้งครับท่านตั้งแต่มีประเทศไทยมาเลยก็ว่าได้โดยโควิดวันนี้นั้นก็บวกขึ้นมา หนึ่งหมื่นสามพันสอง รายแล้วก็ดับไปหนึ่งร้อยแปดรายสำหรับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปแล้วก็ตอนนี้ประเทศไทยก็ได้เตรียมเข้าโควัคเป็นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยสาธารณสุขก็ขอโทษประชาชนยอมรับจัดหาวัคซีนล่าช้าแล้วก็เตรียมร่วมโควัคตั้งเป้าได้รับวัคซีนปีหกห้าครับท่านโดยปีที่ว่านี้ก็คือปีหกห้านะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปอย่าเพิ่งโดนโควิดง่าไปแดกหัวกระบาลอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวโดยวันนี้ก็มีสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องครับท่านทั้งเตรียมสอบหมอเหรียญทองปมไม่รับผู้ป่วยที่มาจากม็อบขอรับเฉพาะคนจงรักภักดีแล้วก็ประกาศไม่รับพวกชังชาติอะไรต่างๆนานานั้นก็ส่งผลให้โดนแพทยสภาอะไรสักทั้งหลายอะไรสักอย่างนี้จ่อที่จะสอบนะครับก็ต้องจับตามองอีกทีส่วนตอนนี้ลงพร้อมศีละพร้อมโดยซ้อมตายขาดแค่พิธีกรรมการสวดศพเมื่อวานนั้นก็เป็นการออกมาหิวแสงอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านรวมถึงตอนนี้นั้นกระแสที่ดารานักร้องนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ต่างๆนานาผู้มีชื่อเสียงในสังคมนั้นก็ออกมาซัดรัฐบาลอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยจี้ให้พลเอกประยุทธ์ลาออกแล้วก็จี้ให้มีการหาวัคซีนต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมเหมือนประหนึ่งดุจดังการสามัคคีกันอย่างไม่ได้นัดหมายกันเลยทีเดียวก็ว่าได้โดยการออกมา call out นี้ดูเหมือนจะเป็นแฟชั่นกันไปขึ้นทุกทีแล้วครับท่านสำหรับตอนนี้นั้นแต่หลังจากที่ดาราต่างๆนานาออกมานั้นก็ตอนนี้รัฐมนตรีดีอีนะครับท่านผู้ชมชัยวุฒิก็ออกมาขู่ดาราเซเลบแนะให้หุบปากหลังที่ call out โจมตีรัฐบาลแก้โควิดล้มเหลวบอกว่าเป็น เฟคนิวส์ มีความผิดระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทก็เป็นเรื่องที่จะมาแถลงนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้หลังจากที่หายไปอย่างชั่วนาตาปีแล้วก็ไม่ทราบว่าไปมุดรูอยู่อยู่ที่ไหนตามที่ประชาชนทั้งหลายบอกมานั้นหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจในปีห้าสี่ที่สมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรชนะเลือกตั้งนั้นโดยบอกว่าถ้าเกิดแพ้จะไปขุดรูอยู่นั้นวันนี้ก็ปรากฏหัวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เป็นแกนนำม็อบนกหวีดอย่างไม่หยุดยั้งส่งผลให้บ้านเมืองนั้นมาถึงทุกวันนี้ครับท่านโดยเทือกโผล่อีกแล้วโดยตอนนี้ก็ได้โผล่ออกมาโดยไม่รู้ว่าโผล่ออกมาจากหลุมไหนหรือเปล่านั้นก็ไม่ได้มีเขียนบอกในข่าวครับท่านแต่ว่าโผล่ออกมาหนุนตะกาอธิบดีมอดังลั่นว่าเกิดเป็นคนไทยสุดโชคดีแล้วก็โวว่าวิกฤตโควิดนี้เจอกันทั้งโลกโดยเทือกครับท่านหนุนความเห็นอธิการบดีมศิลปากรโดยลั่นว่าเกิดเป็นคนไทยโชคดีที่สุดพลเมืองมีอิสระเสรีแล้วก็ขอให้รักกันโดยใครไม่รักประเทศก็ให้หอบลูกหอบหลานไปอยู่เมืองนอกไปก็เป็นสิ่งที่ออกมานะครับท่านวันนี้ส่วนนุ้ยเชิญยิ้มก็ได้ฟาดแรงโดยไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่ยุบสภาไม่เข้าหาประชาชนแล้วก็พร้อมกันนั้นนุ้ยเชิญยิ้มครับท่านก็ได้ออกมาฟาดหมอเหรียญทองโดยยกเจ็ดคุณลักษณะของหมอที่ดีแล้วก็เตือนเหรียญทองไม่จัดลำดับรักษาคนติดโควิดจากม็อบหลังจากนั้นไม่นานครับท่านชุกุทยามหมอเหรียญทองไม่รับรักษาคนติดโควิดจากม็อบนั้นลั่นแล้วก็จะหน้าด้านมาใช้บริการทำไมนั้นก็ส่งผลให้ตอนนี้บรรดาประชาชนทั้งหลายนั้นรู้สึกว่าไม่พอใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนำพาไปถึง การที่จะตอมเตรียมสอบหมอเหรียญทองอะไรต่างๆนานานี้โดยเลขาแพทยสภาเตรียมสอบจริยธรรมหมอเหรียญทองปมไม่รับรักษาม็อบป่วยโควิดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ let it be ข้ามผ่านมันไปก่อนโดยสำนึกนั้นก็น่าจะมีกันทุกคนนะเว้ยเฮ้ยอันนี้ฟังอยู่ไม่ได้อ่านในนั้นพูดตามข่าวไม่ได้แต่ง fake news ก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาเรื่อยๆครับท่านทั้งเรื่องการออกมาโจมตีรัฐบาลอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนั้นหลายๆเรื่องก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆโดยมาเริ่มกันที่ไอ้นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ใช้เวลากันมาชั่วนาตาปีคนเก่านั่นก็คือบีพุทธิพงศ์รัฐมนตรีปราบ fake news อะไรนั้นโดยตอนนี้ก็ได้ขู่ดาราที่ออกมา call out บอกขู่ดารา call out แนะให้หุบปากรัฐมนตรีดิจิตอลขู่ดาราแล้วก็เซเลบ call out โจมตีรัฐบาลแก้โควิดล้มเหลวถือเป็น fake news แล้วก็มีความผิดโดยชัยวุฒิทางธรรมานุสรณ์นุสารอะไรของมันนั้นโดยรัฐมนตรีดีอีนี้เตือนเหล่าดารานักแสดงรวมถึงเหล่าคนดังอย่าใช้โซเชียลมีเดียโจมตีรัฐบาลเพราะถือว่าเป็นการสร้าง fake news แล้วก็ผิดพรบคอมระวังโทษไม่เกิน ห้า ปีนะครับท่านคือจำคุกแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนั้นก็ส่งผลให้บรรดาป่าชายทั้งหลายนั้นทัวร์ลงไม่หยุดยั้งครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยใจความบางท่วงบางตอนนั้นก็ได้ออกมาเตือนบอกว่าอย่าทำ fake news อะไรแบบนี้ซึ่งก็ไม่ทราบว่าความจริงที่ว่านี้อาจจะเข้าข่าย fake news ด้วยหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยพบว่ามีการโพสต์หรือแชร์ข้อความที่เข้าข่ายการกระทำความผิดทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดรายประกอบด้วยจาก Facebook สิบห้า ราย Twitter หนึ่งร้อยสามสิบสอง รายซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาการดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปโดยก็ยังมีบอกบางช่วงบางตอนนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องผิดพรบคอมแล้วแล้วก็การนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายครับท่านมาอีกแล้วไม่ทราบว่ามันจะโดนแบนเหมือนฟู้ดแพนด้าหรือเปล่าสำหรับประโยคนี้โดยตามประมวลกฎหมายอาญาระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับโดยท่านพูดแต่ว่าทุกวันนี้มีคนตายเป็นจำนวนมากเพราะโควิดเนื่องจากวัคซีนไม่ดีเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลแล้วมันจริงหรือไม่ก็มันจริงไงหอกหักเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อู้ตายแล้วโทษโทษไม่มีแล้วมันจริงหรือไม่ขอให้อย่ามองเพียงด้านเดียวต้องนึกถึงสิ่งที่รัฐบาลได้ทำมาได้จัดหาวัคซีนมาอย่างดีตามมาตรฐานฮะตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ตรงนี้มันมีเขียนนะครับท่านผู้ชมรัฐบาลได้ทำการจัดสรรวัคซีนอย่างดีมีมาตรฐานเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในตอนนี้ปัจจุบันหากมองภาพรวมในภูมิภาคอาเซียนประเทศไทยได้รับการฉีดวัคซีนเป็นอันดับสองซึ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาทุกภาคส่วนได้ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่โดยก็ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมขอให้ร่วมแรงร่วมใจต่อสู้กับภัยพิบัติต่างๆนานาอย่างไรก็ตามก็ได้ออกมาเตือนนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะส่งเสียงให้บรรดาเซเลบทั้งหลายแหล่หุบปากหรือเปล่าไม่แน่ใจโดยบอกว่าขอเตือนผู้ใช้สื่อออนไลน์ทุกคนด้วยความห่วงใยให้เพิ่มความระมัดระวังในการโพสต์ครับเพราะหากโพสต์ข้อความที่เป็นเท็จสร้างข่าวปลอมในระบบคอมพิวเตอร์รวมถึงการแชร์ข้อความเท็จนั้นถือว่ามีความผิดกฎหมายรวมทั้งให้มีการตระหนักในการรวมกลุ่มการทำกิจกรรมที่มีกลุ่มเสี่ยงก็อาจจะหมายถึงการรวมตัวนะครับท่านผู้ชมอันนี้อาจจะตีวัวกระทบม็อบก็อาจเป็นได้ครับท่านก็ไม่ได้มีสาระสำคัญเท่าไหร่ให้ผม จะต้องอ้าปากเพิ่มไปกว่านี้แล้วก็เมื่อวานนี้ครับท่านหลังจากที่นวัดอิสระไกอิสระไกรศิลป์ซึ่งผมอ่านนามสกุลผิดเป็น เวลาหลายวันเลยนั้นก็ได้ลาออกจากครัวคุณต๋อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เกิดการกระทบหนักนะครับท่านผู้ชมหลังจากนวัดลาออกโดยหุ้นตกควบหลังนวัดประกาศลาออกฟ้าผ่าโดยพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยกันก็โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมว่าเอ๊ะมันเป็นครัวคุณต๋อยหรือว่าครัวสลิมก็ได้มีเสียงบรรดาประชาชนทั้งหลายนั้น call out ต่างจากปีห้าเจ็ดอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนตอนนี้หากใครที่กำลังคิดถึงไอ้เทือกนะครับหลังจากที่มันหายหัวกระบาลไปอย่างชั่วนาตาปีหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าวันนี้โผล่หัวกระบาลออกมาแล้วครับท่านโดยอันนี้ไม่ได้หูฝาดอย่างแน่นอนโดยเทือกครับท่านหนุนตะกาที่การมอดังเกิดเป็นคนไทยสุดโชคดีโอ้โหตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ตรงนี้มันมีเขียนเกิดเป็นไทยสุดโชคดีพลเมืองมีอิสระเสรีแล้วก็ขอให้รักกันใครไม่รักประเทศให้หอบลูกหอบหลานไปอยู่เมืองนอกแต่กูไม่มีเงินไงไม่งั้นก็จะไปเออไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้มีเขียนนะครับท่านผู้ชมอันนี้แค่เติมให้ก็เป็นที่จับตามองครับท่านโดยใจความบางช่วงบางตอนนั้นหลังจากที่เทือกได้เป่านกหวีดมาอย่างชั่วนาตาปีขยับกลวยมีเรื่องต่างๆนานานั้นก็ได้ออกมากระแดะสร้างภาพหรือเปล่านั้นประชาชนชอบพูดมาแบบนี้นั้นซึ่งผมก็เห็นด้วยใช่ไหมวะเออไม่เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมหรือจะเห็นด้วยไม่แน่ใจแต่บอกว่าที่จริงบ้านเมืองเราเนี่ยมีความสงบอยู่ดีอยู่แล้วแต่ที่ดูเหมือนไม่สงบเพราะมีกลุ่มคนบางกลุ่มพยายามจัดฉากเอ้ยจัดฉากสร้างสถานการณ์ทำให้มันไม่สงบทำให้ดูเหมือนว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเรานั้นมันเข้าขั้นวิกฤตอะไรอะไรก็ดูแย่เต็มไปหมดเศรษฐกิจก็แย่ประชาชนก็จะอดตายกันหมดแล้วก็เพราะวิกฤตโควิดมันทำให้เศรษฐกิจทั้งโลกแย่ไปตามๆกันก็ไปโทษว่าเพราะเผด็จการครองเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยใช้สื่อเทียมปลุกปั่นกระแสในโซเชียลก็ไม่ทราบว่าหมายถึงสื่อสลิมลอดช่องหรือเปล่านั่นก็ไม่ได้มีเขียนบรรจุบอกไว้ครับท่านแต่บอกว่ามีการใช้สื่อเทียมปลุกปั่นกระแสในโซเชียลแล้วก็หาเรื่องโจมตีชาติโจมตีสถาบันใส่ร้ายป้ายสีกันจนเลอะเทอะกันไปกันใหญ่แล้วพร้อมแนะนำนะครับท่านผู้ชมโดยประชาชนทั้งหลายนั้นมีมันสมองที่จะคิดเองได้แต่ไอ้เทือกก็ออกมาแนะนำนะให้คนไทยอย่าหูเบาแล้วมึงหูหนักเลยเวนไอ้ไม่ใช่ไม่มีอีกแล้วคนไทยอย่าหูเบายังมีประเทศไหนในพลเมืองโลกที่มีอิสระเสรีเหมือนที่มีอยู่ในประเทศไทยไม่มีอีกแล้วเกิดเป็นคนไทยถือว่าโชคดีที่สุดแล้วในน้ำมีปลาแล้วในนาก็มีมึงเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ในนามีข้าวถึงจะเหลือน้อยกว่าเดิมก็ตามแต่ก็ยังมากกว่าที่อื่นจึงถือว่าเมืองไทยเป็นแผ่นดินเมืองทองบ้านเมือง อุดมสมบูรณ์ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมโดยประเทศไทยมีพระสงฆ์ต่างๆนานาออกว่ากันไปนู่นเลยแต่เชื่อเหอะเมืองไทยเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์แม้เทวดาผู้มีฤทธิ์บนสวงสวรรค์ก็ยังสอดส่องทิพยเนตรคุ้มครองอยู่เขาไม่มีทางทำได้สำเร็จวันนี้จะไม่วันนั้นจะไม่มีทางมาถึงเพราะคนที่คิดทำลายทำลายชาติทำลายพระพุทธศาสนาต่างๆนานานั้นขอให้มันมีอันเป็นไปซึ่ง ความวิบัติฉิบหายไปก่อนนั่นเองขอให้คนไทยจงรักกันอย่าเกลียดกันอย่าเป็นศัตรูกันแต่มึงก็ยุม็อบอยู่เรื่อยเลยเอ้ยเอ้ยไม่มีอ๋อนี่มีนะครับท่านผู้ชมแต่มีที่ว่าไม่ใช่มีในนี้แต่ว่าเป็นสิ่งที่ผมเข้าไปเติมให้ขอให้คนไทยทุกคนรักกันอย่าเกลียดกันอย่าเป็นศัตรูกันและอย่าแตกแยกสามัคคีกันเท่านั้นพอนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปหลังจากที่เทือกออกมาชุกุชยามนั้นก็โดน นิสิตนักศึกษาหรือว่าที่ไหนสักแห่งนั้นได้ออกมาสวดยับครับท่านโดยศิษย์เก่ามศิลปากรไล่จดหมายถึงอธิการบดีที่เทือกออกมาแอบอ้างเมื่อกี้นั้นโดยขุดว่าอดีตแม่มึงเอ้ยก็เคยร่วมกปปสแล้วก็โวยสังคมพังพินาศยังไม่ยี่ละต่อเสียงแห่งยุคสมัยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าไอ้พวกที่ออกมาสนับสนุนม็อบนกหวีดดาราสลิมลอดช่องทั้งหลายแหล่นั้นดูเหมือนว่าที่ยืนจะลดน้อยลงทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับคุณณวัฒน์อินทรไกรศิลป์อิสระไกรศิลป์กูไปอินทระทุกทีเลยเว้ยเฮ้เมื่อวานนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าให้จดชื่อบรรดาดาราที่เคยไปเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมต่างๆนานาไปร่วมกับไอ้ม็อบกปปสอะไรนี้นั้นแต่ว่าอย่าใส่ร้ายให้เอารูปมาลงในคอมเมนต์ของคุณณวัฒน์นั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้กระแสแบนไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านโดยนุ้ยเชิญยิ้มก็ได้ฟาดแรงโอ้โหหลายต่อหลายเรื่องเลยเว้ยเฮ้แม่มึงเอ้ยก็มีการขู่ดารานักแสดงนักร้องต่างๆนานายูทูบเบอร์ชื่อดังอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าโดยตอนนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดจำไม่ผิดนั้นถ้าเกิดมีผู้ติดตามเกินแสนขึ้นไปนั้นมันก็จะจับจ้องเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีส่วนประยุทธ์ครับท่านหลังจากที่เมื่อวานนั้นเมื่อวานเมื่อวานซืนบอกว่าจะ work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นวันนี้ก็ล้มเลิกแล้วไม่ทราบว่าอานิสงส์แห่งการโดนประชาชนทั้งหลายสวดหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจแต่สวดที่ว่านั้นไม่ใช่สวดอิติปิโสหรือว่ากุศลธรรมานะครับโดยวันนี้ประยุทธ์ก็โพลแล้วก็โพสต์ขอให้อดทนกันอีกครั้งมาถึงจุดหัวเลี้ยวหัวต่อยันจัดหาวัคซีนให้เร็วที่สุดก็เป็นไม่รู้ว่าพูดออกมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนบอกว่าเราพร้อมที่จะเปิดประเทศในหนึ่งร้อยยี่สิบวันโดยนับวันที่หนึ่งจากเดือนกรกฎาคมนี้ก็ตอนนี้มุ่งหน้าสู่ฝาโลงนะครับท่านผู้ชมไม่เห็น อนาคตเลยว่าจะได้เปิดเมื่อไหร่นั้นก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยวันนี้ก็ได้แสลนไป ทำเนียบอีกแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีโดยสถานการณ์ของดารานักแดงเอ้ยนักแสดงนักร้องต่างๆนานานั้นก็ได้ออกมาหวดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมทั้งโฟกัสจิรกุลโดยก็ได้ออกมาซัดไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากที่ call out มาอย่างเนิ่นนานดาราคนนี้นั้นโดยทั้งสวยไม่พอและยังน่ารักไม่พอแต่สมองยังฉลาดไม่เป็นสลิ่มลอดช่องนี่ก็ถือว่าบรรลุธรรมแล้วอันนี้สนุกแจ้งเข้ามาแต่ถ้าเกิดสลิ่มหลงเข้ามาฟังมึงจะสนุกตามข่าวหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจโดยโฟกัสจิรกุลโพสต์สั้นๆฝากไว้ให้คิดโดยทุกวันนี้แค่พอกินยังเหนื่อยเลยแล้วก็คนแห่แชร์ทะลุหมื่นนะครับท่านผู้ชมโดยมีเนื้อหาบางช่วงบางตอนคนจะพอเพียงได้ต้องมีเงินก่อนนะคะต้องไม่เดือดร้อนเรื่องเงินก่อนถึงจะสามารถทำอย่างนั้นได้เพราะทุกวันนี้แค่พอกินยังเหนื่อยเลยค่ะแล้วก็ฝากไว้ให้คิดโดยก็มีประชาชนทั้งหลายนั้นแห่แชร์กัน กว่าหมื่นครั้งกันเลยทีเดียวภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนั้นก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากโฟกัสนะครับก็ต้องโชว์ก่อนเดี๋ยวไอ้ fake news ที่มันจะมาปลุกปั่นอะไรนี้ที่บอกว่าดารานักสลองนักแสดงอะไรต่างๆนานานี้ในหุบปากที่ว่าออกมาโจมตีรัฐบาลล้มเหลวแก้โควิดเหลวแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็น fake news มีความผิดเตือนอย่าหาทำแล้วก็อย่าใช้โซเชียลมีเดียโจมตีรัฐบาลถือเป็นการสร้าง fake news ผิดพรบคอมระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆอันนี้ข่าวคั่นเวลาโดยเพิ่งนึกขึ้นออกนึกขึ้นได้เมื่อกี้โดยหลังจากที่ทักษิณชินวัตรหรือว่าในนามหนึ่งคือพี่โทนี่นั้นได้ออกมาซัดช่องช่องหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยครั้งก่อนได้ออกมาบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่าหาหุ้นที่ผมถือในไฟเซอร์เจอผ่านเทมาเซกอะไรแม้แต่หุ้นเดียวนั้นจะให้หุ้นละหนึ่งล้านนั้นก็โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แน่ว่าถ้าเกิดหาไม่เจอนั้นก็ให้เอาผ้าอนามัยมาปิดปากนะครับหรือว่าโกเต็กเมียนั้นมาปิดปากแทนแมสหลังจากนั้นไม่นานครับท่านเมื่อคืนนี้ก็ได้มีกระแสในไวรัลในโซเชียลออนไลน์เผยแพร่ออกมาโดยเป็นช่องช่องหนึ่งที่ก็สนับสนุนการล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์มาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมของไอ้พรรคพรรคหนึ่งซึ่งใกล้จะสูญพันธุ์เต็มทีแล้วนั้นซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพรรคไหนเหมือนกันได้ทำการเยาะเย้ยไปยังประเทศเพื่อนบ้านครับท่านคือประเทศลาววันนี้หากพี่น้องชาวลาวหลงเข้ามาฟังนั้นก็ต้องขออภัยไว้ด้วยโดยอันนี้ผมไม่ได้จะมีเจตนาอย่างเด็ดขาดนะแค่เอามาแถลงให้ฟังสั้นๆโดยมันได้บอกว่าเนี่ยประเทศลาวเนี่ยได้วัคซีนไปไฟเซอร์ไปเนี่ยก็คงไม่มีปัญญาที่จะได้ฉีดหรอกต่างๆนานาประมาณนี้เพราะว่าไม่มีที่เก็บอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นสิบนาทีต่อมานั้นก็ทำการกระแนะกระแหนประเทศเพื่อนบ้านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตอนแรกนั้นผมคิดว่าการอ่านข่าวแบบบ้าๆบอๆคอแตกนี้จะมีเฉพาะผมคนเดียวแต่ที่ไหนได้พอเปิดเปิดไปเจอช่องนั้นโดยมันชื่อกอไก่อะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมนามสมมุติมันนั้นก็ส่งผลให้ผมนั้นรู้สึกว่าเป็นผู้ดีขึ้นมาทันทีทันควันเลยก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินครับท่านส่วนตอนนี้เปิดมาเจออะไรกันอีกวะเนี่ยรอไปเรื่อยๆนะจ๊ะโดยนะจ๊ะนี้ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นคำที่รู้สึกว่าจะหยาบคายแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยใครๆก็แห่รังเกียจไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเพราะอะไรก็ท่านก็รู้ดีกันอยู่แต่ที่แน่ๆนายเหรียญทองชี้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไม่รับรักษาคนติดโควิดจากม็อบก่อนลั่นจะหน้าด้านมาใช้บริการทำไมก็ออกมาแบบนี้โดยหลังจากที่ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าสำเนียกแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจก็โดนแพทยสภาหรือว่าอะไรสักอย่างนั้นเตรียมจะสอบจริยธรรมนั้นก็ส่งผลให้นุ้ยเชิญยิ้มครับท่านได้ออกมาซัดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังจากที่บอกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาก็ต้องจับตามองแต่ว่าอันนี้มาคั่นข่าวสักเล็กน้อยเปิดมาเจอพอดีโดยตอนนี้ริ้วล้อของพรรคพรรคหนึ่งนั้นซึ่งเป็นพรรคที่แพ้เลือกตั้งแต่เสือกได้เป็นรัฐบาลนั้นก็ส่งริ้วล้อโดยมาอีกแล้วครับท่านในสนธิยาสวัสดีแต่ผมสวัสดีท่านไปแล้วนะไอ้นี้มันชื่อชื่อมันนามสกุลมันสวัสดีโดยร้องสอบดารา call out สถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็ เข้าข่ายบิดเบือนข่าวจริงก็ต้องโชว์ก่อนว่าเป็นเรื่องจริงว่านี้แจ้งมาจากคมชัดลึกนะครับท่านผู้ชมโดยครั้งก่อนเมื่อวานนี้ไม่ใช่ครั้งก่อนเลยเมื่อวานนี้เลยสดๆร้อนๆได้ไปแจ้งความทิมพิธาในข้อหาอีกครั้งนะช้าๆชัดๆเพราะว่าผมยังไม่ได้พูดแต่จะให้ท่านฟังอย่างเต็มหูเลยไม่ใส่แมสครับท่านในการประชุมอะไรสักอย่างนั้นก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินหรือเปล่าตามที่ประชาชนทั้งหลายบอกออกมานั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจแล้วก็ต้องโชว์อันนี้ก่อนว่าเป็นเรื่องจริงโดยนี่มีการขู่ดารานักร้องต่างๆนานาที่ออกมา call out นั้นโดยจะทำการปิดปากสื่อหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่อันนี้เข้ามานี่ก็รู้สึกว่าบีพุทธิพงศ์ของผมนั้นมันจะดีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสำหรับความคิดผมนั้นหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจเออต้องจบไปถูกต้องมีคำว่าหรือไม่อย่างไรก่อนนะครับไม่งั้นอาจที่จะคารากระสังได้สถานการณ์ก็โดนออกมาโจมตีเรื่อยๆครับท่านและหลังจากไอเหรียญเมื่อกี้ออกมาแถลงบอกว่าจากม็อบนั้นห้ามมาโรงพยาบาลอันนี้ก็นุ้ยเชิญยิ้มก็ได้ออกมา call out อีกแล้วโดยฝากถึงไอ้หมอมึงอ่านด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่ฝากถึงหมออ่านโดยนุ้ยเชิญยิ้มยกเจ็ดคุณลักษณะหมอแล้วก็เตือนเหรียญทองไม่จัดลำดับรักษาคนติดโควิดจากม็อบก็ต้องโชว์อีกทีเว้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ได้มาเองนะแต่ว่าโดนใจผมอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่านอันนี้ต้องเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วว่าโดนใจส่วนไอ้เทือกฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มแล้วมึงก็อย่าเพิ่งรีบด่วนจุดๆอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวหลังจากที่ออกมากระแดะสะเออหรือเปล่าประชาชนบอกมาแบบนี้นะเว้ยเฮ้ยซึ่งผมก็เห็นด้วยเอ้ยเห็นด้วยหรือเปล่านั้นก็ใช่ครับท่านก็แน่มันหุบปากไปก่อนก็ไม่ทราบว่าจะทำได้หรือเปล่าโดยตอนนี้สถานการณ์ก็เต็มไปด้วยความบึมครึมส่วนตอนนี้ อ๋อและอีกอันหนึ่งก็นุ้ยเชิญยิ้มอีกแล้วครับท่านโดยฟาดแรงไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่ยุบสภาไม่เข้าหาประชาชนนะครับท่านผู้ชมโดยได้บอกว่าเรานั้นเป็นประชาชนมีสิทธิ์ที่จะตอบว่าถ้าการบริหารไม่ดีอะไรต่างๆนานานี้ก็ทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้นถูกใจอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสัมภาษณ์พิเศษนุ้ยเชิญยิ้มตลกดังออกมาบันเทิงเอ้ยออกมา call out ถึงการบริหารของประยุทธ์ในการแก้ไข แก้ไขปัญหาบ้านเมืองพร้อมทิ้งท้ายว่าไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่ยุบสภาก็ไม่เข้าหาประชาชนก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สถานการณ์ของประยุทธ์นั้นดูเหมือนจะเป็นดาวรุ่งครับท่านแต่รุ่งที่ว่านั้นรุ่งลิ่งหรือว่าจะเป็นดาวรุ่งพุ่งสู่เมนก็ไม่อาจแน่ใจนะครับก็ต้องติดตามต่อไปโดยตอนนี้การออกมาเรียกร้องหรือว่า call out ในวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หลังจากที่ม็อบสิบแปดกรกฎาคมนั้นเรียกร้องขอฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไฟเซอร์โมเดอร์นาแต่ก็ได้ฉีดอย่างเป็นทางการนะครับท่านแต่ไอฉีดที่ว่านั้นรถฉีดน้ำผสมอะไรด้วยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเพราะว่าถ้าเกิดไม่แน่ใจแล้วผมเอามาแถลงนี้เดี๋ยวมันก็จะหาว่าปลุกปั่น fake news อีกก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมอย่างใกล้ชิดโดยอ๋อโห สำหรับไอ้หมอไม้ชี้ฟังข่าวนี้มึงจะยิ้มออกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านหลังจากที่อดีตชาติเมื่อชั่วนาตาปีมีการสั่ง จี ที สองร้อย หรือว่าไอ้ไม้เสียบผีนั้นโดยอันนี้ปปชฟันอื้อกว่าร้อยคนทุจริตจัดซื้อ จี ที สองร้อย แล้วก็มีหน่วยงานทหารแล้วก็สวโดนด้วยนะครับท่านผู้ชมโดยสวที่ว่านั้นก็ไม่ทราบว่าไอ้หมอไม้ชี้หรือเปล่าก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆครับท่านตอนนี้กระแสข่าวสังคมไทยตั้งแต่หลังจากปีห้าเจ็ดมานั้นโดยปีห้าเจ็ดนี้รู้สึกว่าบรรดาสลิมลอดช่องนั้นรู้สึกว่าจะมีเครดิตดีกว่าชาวบ้านชาวช่องอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ทั้งพลอยเชอร์มานทั้งอะไรต่างๆนานาที่เคยไปร่วมม็อบนกหวีดนั้นก็ได้เปลี่ยน status ใน ไอ จี ตั้งนานแล้วว่าเป็น no สลิมนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่า no สลิมจริงๆหรือว่า no สลิมไม่จริงนั้นเพราะว่าอาจจะเจอกระแสการแบนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมรวมถึงดารานักและนักแสดงนักแสดงต่างๆนานาที่ยังคงหุบปากเงียบไปอยู่นั้นก็ทำการออกมาส่งเสียงเล็กน้อยถึงปานกลางก็ไม่ทราบว่าเกาะกระแสหรือเปล่าก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมอย่าไปหลงว่ามาจอกมา call out จริงในสำหรับบางคนนั้นอาจจะเป็นการสร้างภาพไม่ให้ตกหน้าสื่อก็อาจเป็นได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน